สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางไพลิน สาพิมพ์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี 2 สาขา สาขาแรก การบริหารทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี สาขาที่ 2 สาขาบัญชีบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ประวัติการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ณวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน พศ 2542 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2558 ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่งานการเงิน วันที่ 1 เมษายน 2558 ปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน วันที่ 3 สิงหาคม 2564 ปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน และตั้งแต่ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 รับหน้าที่ครูพิเศษ แผนกวิชาสามัญ วิชาที่รับผิดชอบสอนเศรษฐศาสตร์ และวิชาการบัญชีหน่วยงานภาครัฐ งานที่ได้รับมอบหมาย ตำแหน่งหัวหน้างานการเงิน ผู้ช่วยงานบุคลากร Wow Teacher หรือ Excellent ในการทำงาน คือ DISC หรือลักษณะของการทำงานนะคะ จะประกอบด้วย D Dominance เน้นเรื่องเป้าหมายและการลงมือทำ I Influence เน้นการสื่อสารและการทำงานร่วมกับผู้อื่น S Steadiness เน้นรับฟังผู้อื่นและช่วยเหลือผู้อื่น มีน้ำใจต่อกัน C Competence เน้นความละเอียดรอบคอบในการทำงาน จากลักษณะของ DISC นี้นะคะ ถ้าเป็นตัว DI ด้านบนจะเน้นเป็นพฤติกรรมเชิงรุก แต่ถ้าเป็น SC ด้านล่างจะเป็นพฤติกรรมเชิงรับ แต่ถ้าเป็นลักษณะของ IS จะเป็นเน้นเรื่องของคน เน้นเรื่องจิตใจในเรื่องของการทำงาน ถ้าเป็น DS นะคะ เน้นเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้น Excellent หรือ Wow Teacher เป็นพฤติกรรมเชิงรุกแบบรวดเร็วชัดเจนพร้อมรับสิ่งใหม่ค่ะ